สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเจ้า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ มาให้ชมนะครับ รถเข้ามาใหม่ สภาพเดิมๆนะครับ นี่ครับ สติกเกอร์ตะแกรงด้านหน้า สมบูรณ์ดีครับ สีเดิม สติกเกอร์ต่างๆครบถ้วนนะครับ ห้องเครื่องต่างๆก็คือสีเดิมหมดนะครับ คานล่างนี่ สีเดิมๆครับ สีล้อหน้ามีเปลี่ยนนะครับ ยางหน้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ กระทะล้อสีเดิมๆ ห้องโดยสารเบาะหนังด้านล่างหุ้มใหม่นะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวาสีเดิม ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ สติกเกอร์ต่างๆก็ครบถ้วนครับ ด้านท้าย สีเดิมนะครับ สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยแตกรอยอะไรทั้งนั้นนะครับ อันนี้ผานให้เป็นผานพรวนใหม่เลยนะฮะ ของ เค เค กระบอกช่วยยกนี่ปอกยังอยู่ครบนะครับ ถือว่าสภาพสมบูรณ์ดีครับคันนี้ รถ สองพัน ชั่วโมง ห้องโดยสารอีกด้านหนึ่ง ชุดแผงคอนโทรลต่างๆ ครบถ้วนนะครับ ไม่มีรอยแตก เครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับ แป๊บไฮดรอลิกสีเดิม ทุกอย่างเดิมๆ คานล่าง คานใบดันสีเดิม เพลาหน้าสีเดิมนะครับ คันนี้มีอุปกรณ์ใบดันนะฮะ แล้วก็ผานพรวน เค เค ใหม่ หกแสนหก อ่า หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่า ราคาไม่แพงครับ เครื่องยนต์ดีครับ ติดง่าย ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังปกติครับ สติกเกอร์ต่างๆที่ออกมาจากรถใหม่ยังไงก็ยังอยู่อย่างนั้นครับผม สภาพดีครับ ราคาไม่แพงครับคันนี้ ระบบ เกียร์นะครับ ชัตเทิล ปกติหมดนะครับ ระบบบังคับเลี้ยว ซ้ายขวาปกติ น้ำหนักคลัตช์น้ำหนักเบรกปกติครับ ฐานหลัง ยกขึ้น น้ำหนักปกตินะครับ หางไม่กระตุก รถพื้นฐานเดิมๆครับคันนี้ ถ้าสวยถูกใจ ไม่มีคำว่าแพงครับ รู้อะไรไม่สู้เท่ารู้งี้ ซื้อดีกว่า ถ้าสนใจนะครับ สามารถโทรสอบถามได้ครับ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณมากครับ